ทดลองชาร์จกับแบตเตอรี่ XAG P100 Pro แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 20%ส่วนตัว power tank ของเราจะอยู่ที่ 86% เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังชาร์จจาก 20% ถึง 100 แบตจะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วครับ
ถ้าสมมติว่าไฟคือตัวนี้มันชาร์จได้กี่
กินไฟอยู่ที่ประมาณ 3,700 วัตต์ แรงดันไฟจะอยู่ที่ 229 เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากแบตเตอรี่เต็มใช้เวลาเท่าไหร่ ครับผมตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็ เต็มแล้วนะครับ เครื่องชาร์จได้ทำการ down ลงแล้วนะครับ แรงดัน กำลังไฟก็ลดลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อยู่ที่ 11 นาทีครับในการชาร์จ เดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ อยู่ที่ 80% กินไปประมาณ 5-6% ที่แบตเตอรี่เต็ม จากการชาร์จ 1 ก้อนแบตเหลือ 20%ใช้เวลา 10 ถึง 11 นาทีครับในการชาร์จ สำหรับโดรน XAG P100 Pro